ฝนมานะคะทุกคนคะต้องวิ่งหนีแล้วเนาะ มันเป็นสภาพอากาศของหน้า autumn เนาะทุกคนค่ะค่ะ มีทั้งแดดมีทั้งฝนมีทั้งลมอะไรมาใน 3-4 ฤดูในวันเดียวกันเนาะเป็นธรรมดาของหน้า ฤดูใบไม้ร่วงเนาะค่ะ ฤดู autumn นะคะ
Come on.
Harry look rainbow
Because you can run uphill. Can you run all the way to here? Come on.
Rainbow เจอรุ้งกินน้ำนะคะทุกคน ค่ะ
Rainbow over there.
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้คุณแม่ไหมในอังกฤษมา เดินที่Yateholme เนาะ Yateholme Reservoir นะคะอ่างเก็บน้ำ Yateholme นะคะ อยู่โฮมเฟิร์ดค่ะทุกคนค่ะ ไม้ อะไร เดี๋ยวให้ดูวิวข้างหลังคุณแม่นะคะ วันนี้ลมแรงมากเลยนะคะ วันอาทิตย์เนาะวันอาทิตย์ที่ 3 ตุลานะคะ 2564 นะคะ ลมแรงมากๆนะคะ อุณหภูมิ 8 องศาเนาะตอนนี้ที่อังกฤษเข้าสู่หน้า เอ๊แฮร์รี่ไม่อยู่นี่ลูก แฮร์รี่กับคุณพ่อเขาอยู่นู้นเนาะ Yateholme จริงๆ คุณแม่เคยมาแล้ว แล้วก็ เคย ทำคลิปนะคะ โหลดลงใน YouTube แล้วเนาะ ค่ะ ก็ วันนี้ก็มาอีกครั้งพอดีว่ามาหา มาบ้านพี่ชายนะคะ มาบ้านพี่ชายของคุณพ่อแฮร์รี่เขาอยู่ที่ ใกล้ๆตรงนี้ค่ะ มันเป็นพื้นที่ของโฮมเฟิร์ดนะคะ โฮมเฟิร์ดนี่ก็ค่อนข้างจะเป็น หมู่บ้านนะคะ ที่มีชื่อเสียงนะคะ ของ เนี่ยค่ะ ที่เวสต์ยอร์กเชียร์นะคะ อีกแห่งหนึ่งเนาะ ของที่อังกฤษเนี่ยค่ะ แถวนี้มันจะเป็นป่าสนนะคะ ทุกคนค่ะ ป่าสน ป่าสนเนี่ยค่ะอยู่ ด้านหลัง ป่าสนเยอะนะคะ แดดก็ไม่มี มีแดดเมื่อเช้านิดนึง อุณหภูมิ 8 องศานะคะ 3 ตุลา 2564 ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะคะ ก็ ไม่ค่อยได้ลงคลิปเนาะค่ะ เพื่อนๆที่ ทำ YouTube ที่หลังคุณแม่นี่ก็ น่าจะผ่านกฎไปกันเรียบร้อยแล้วนะ คุณแม่ก็ยังอยู่ที่เดิมเนาะเรื่อยๆค่ะ 400 Subscribe <laughs> อยู่ที่เดิมนะ จ๋าลูก อะไรครับ เยอะๆอะไร เดี๋ยวเราจะเดิน ขึ้นไปข้างบนโน้นนะคะ เดี๋ยวให้ดูวิวแล้วกันเนาะเพื่อน เดี๋ยวไป shortcut เนาะ สรุปก็คือว่า ไม่ได้เดินรอบเขื่อนนะคะ วันนี้เพราะว่า เคยเดินแล้วนะคะ แล้ววันนี้เรามีเวลาน้อยเนาะเพราะว่า มาบ้านพี่ชายแล้วก็มีเวลาอีกแค่ประมาณชั่วโมงหนึ่งเพราะว่าจะต้องกลับบ้านแล้วพอดีคุณพ่อแฮร์รี่เขามีนัด ไปผับกับเพื่อนสนิทเขานะคะ ก็เลย จะได้เดินกันแค่แป๊บเดียวเนาะ ค่ะ ก็ คุณแม่ก็ห่างหายไปเนาะจากในการ ทำลงคลิปใน YouTube นะคะ เพราะว่า ช่วงที่ผ่านมา ก็ เร่ง speed สมัครงาน เพราะว่า วีซ่าคุณแม่จะหมดนะคะ ทุกคนค่ะ ก็จะหมดก็เหลือประมาณ 7-8 เดือนนะคะทุกคน แล้วก็ มันมีข้อตกลงอะค่ะกับ สามีเนาะว่าถ้า คุณแม่ยังไม่ได้งานที่แบบว่า มั่นคงอะไรเงี้ยโอ้เหนื่อยค่ะ เพราะว่าเดินขึ้นตรงเนิน นี้มานะคะ ถ้ายังไม่ได้งานที่มั่นคงอะไรเงี้ย ก็ อาจจะต้องกลับไปอยู่เมืองไทยค่ะทุกคนอาจจะต้องกลับไปอยู่เมืองไทย เพราะจริงๆ ตาม กำหนดการเดิมแล้วก็คือคุณแม่ก็จะมาแค่วีซ่ารอบแรกหมดนะคะ ซึ่งมันก็จะหมดปีหน้าเนาะค่ะ ประมาณเดือนกรกฎาค่ะ ก็เลย แต่สามีบอกว่า แต่ก็อาจจะต่อวีซ่าอีกรอบนึง อาจจะให้ต่ออีกรอบนึง ถ้าเกิดว่า แม่ได้งานที่มั่นคงได้แบบทำงานมีเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณเนี้ย เพราะว่า ถ้าเกิดว่าคุณแม่ไม่มีงานเนี่ย ก็มันเหมือนกับว่า เราก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ไปทำไมอะอยู่ที่เนี่ยเนาะ เพราะว่าสามีเนี่ยเขาก็ชอบที่จะอยู่ใน ที่เมืองร้อนอยู่แล้วอะค่ะ อยากอยู่ที่เมืองไทยอยู่แล้ว อยากกลับไปอยู่เมืองไทยอยู่แล้วอะก็เลยมันก็คุณแม่ก็เลยจะต้องหาเหตุผลที่ว่า ให้สามารถที่ตัวเองได้อยู่ต่อจน ให้ต่อวีซ่าอีกรอบนึง แล้วก็จะได้ต่อเขาเรียกว่าอะไร settlement visa ค่ะ แล้วก็ได้มีโอกาสที่จะได้citizen นะคะเนาะเพราะว่ามันต้องอยู่ที่นี่ให้ครบ ไม่ต่ำกว่า5 ปีอะค่ะ คือต่อวีซ่าประมาณ3 รอบอะค่ะ3 รอบแล้วรอบที่4ถึงจะสามารถขอสัญชาติได้อะไรเงี้ย คือเราก็มีความคิดที่แบบว่าพออยู่ที่นี่มาสัก2 ปีเนี่ยค่ะ เดือนหน้าก็ ไม่ใช่เดือนหน้าสิเดือนนี้วันที่22ค่ะ ก็จะครบไม่ใช่22สิประมาณปลายเดือนนะคะก็จะครบ2 ปีเนาะก็มีความรู้สึกว่าเราก็เริ่มชินกับที่นี่แล้วเราก็ อยากจะใช้ชีวิตที่อยู่ที่นี่ต่ออีกสักพักหนึ่งเพื่อที่ว่าอย่างน้อยเนี่ยให้เราได้British citizen นะคะทุกคนค่ะเนาะเพราะว่ามันก็เหมือนกับเป็น benefit อะค่ะเวลาที่เราจะบินไปไหนมาไหนเนี่ยถ้าเรามีพาสปอร์ตอังกฤษใช่ไหมคะเราก็ไม่ต้องมาคอยแบบรอขอวีซ่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคุณแม่ก็คิดว่าถ้าเกิดว่าเรากลับเมืองไทยตอนนี้เนี่ย มันเหมือนกับว่าเราเสียเวลาเปล่าไปเลย2 ปี3 ปีที่เรามาอยู่อังกฤษเนี่ยเราไม่ได้อะไรอะค่ะโอเคลูกได้เรียนภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราได้มาเจอแบบอยู่เขาเรียกว่าไง ได้มาใช้ชีวิตอยู่ที่เนี่ยแต่เราไม่ได้ benefit ที่ว่า อะถ้าเรากลับไปใช่ไหมคะอย่างลูกเนี่ยเขามีพาสปอร์ตอังกฤษเนาะ สามีเขาเป็นคน British อยู่แล้ว ถ้าเกิดเวลาที่เขาอยากจะไปเที่ยวไหนไปประเทศไหนที่แบบว่า มันเขาก็หลาย ๆ ประเทศเนี่ยก็คือถ้ามี British Citizen เนี่ยก็คือไม่ต้องขอวีซ่าใช่ไหมคะ แต่ว่าเราเนี่ยคือเราถือพาสปอร์ตไทยเนาะ เราก็จะต้องขอวีซ่าแล้วจะบินไปไหนมาไหนเนี่ยมันก็ลำบากจะกลับมาอยู่อังกฤษอีกรอบหนึ่ง UK อีกรอบหนึ่งมันก็ลำบากแล้วคุณแม่ก็เลยมีความคิดว่าแล้วทำไมเราไม่อยู่เพื่อที่ว่าอยู่ที่นี่เพื่อที่ว่าให้ได้ British Passport ก่อน ให้ได้สัญชาติก่อนแล้วก็ค่อยกลับไปอยู่เมืองไทยก็ได้อะไรเงี้ย ถึงเวลาตอนนั้นเนี่ยลูกก็น่าจะยังไม่เกิน10 ขวบการที่ลูกจะกลับไปเมืองไทยแล้วก็ไปเรียนภาษาไทยเนี่ยมันก็น่าจะแบบไม่ยากเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ สามีก็บอกว่าเออก็ได้นะก็อาจจะเป็นไปได้แต่ว่าคือ เราก็ต้องมีอะไรที่ว่าให้ทำให้แบบมีความมั่นคงด้วยไม่ใช่ว่างานก็แบบเดี๋ยวก็ทำเดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็แบบว่าเพราะว่าเอเจนซี่มันก็ไม่ได้มีความแน่นอนเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็คุณแม่ก็เลยเครียดเนาะก็เลยจะต้องวางแผนที่แบบว่า พยายามแบบใช้เวลาในการ สมัครงานให้มากขึ้นเนาะเพราะว่าถ้าเราได้งานประจำเนี่ยแล้วเราค่อยมาทำ YouTube เนี่ยเป็นกิจกรรมเสริมเป็นอะไรแบบว่าเขาเรียกไงเป็นเหมือน hobby เนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยมีความสุขแบบมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าถ้าเราจะคิดว่าถ้าเราจะทำ YouTube ให้ผ่านกฎแล้วจะมีรายได้แบบมันก็ต้องใช้เวลาค่ะ คือประมาณนี้เนาะทุกคนค่ะ ก็เลยนั่นแหละค่ะ มันก็เลยเป็นที่มาว่าคุณแม่แบบหายไปนะคะ หายไป ก็ เหมือนเป็นเดือนแล้วเหมือนกันนะคะ ก็อัปโหลดคลิปก็แบบสั้นๆอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้ค่อยมีคุณภาพอะไรสักเท่าไหร่อะไรเงี้ย <laughs> ก็นั่นแหละค่ะทุกคนค่ะ ก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังเนาะ พร้อมกับว่าวันนี้เนี่ยมาเดิน รับแบบอากาศแบบ ยังไงอะบริสุทธิ์บริสุทธิ์เนาะแถวเนี่ยค่ะ Yateholme Reservoir เนาะแถวอ่างเก็บน้ำ Yateholme อยู่ที่Holmfirth เนาะค่ะHuddersfield West Yorkshire เนาะค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนค่ะวันนี้ก็มาเนาะเล่าให้เพื่อนๆฟังสั้นๆว่าหายไปไหน แบบไม่คิดถึงเพื่อนๆเหรออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คือคิดถึงนะคะ คิดถึงเพื่อนๆคิดถึง ยังไงอะ อยาก จะทำคลิปแต่ว่า ก็อย่างที่บอกเนาะเราก็อยากจะได้งานที่มันมีความมั่นคงเนาะหลายๆคนที่เขาทำช่อง YouTube เนี่ยคุณแม่เชื่อว่าเขามีอะไรที่มันมีหนึ่งชิ้นที่ว่าเป็นมีความมั่นคงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีรายได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาทำตรงนี้มันก็ทำให้ชีวิตเราอะมาทำ YouTube เพิ่มเนี่ยมันก็ทำให้ชีวิตเราเนี่ยมีความสุขเนาะค่ะแต่ถ้าเราไม่มีอะไรที่แบบว่าเป็น secure เลยอยู่สักอย่างหนึ่งเลยเนี่ย มันก็แบบ เนาะมันก็ตุ๊บๆต่อมๆรวมกับ มันก็เป็นข้อตกลงระหว่างเรากับสามีด้วย ถ้าเราไม่มีอะไรเนี่ย เราก็ถ้าเราไม่ได้มีงานที่มั่นคงเนี่ย เราก็ไม่รู้จะอยู่ไปทำไม เราก็กลับเมืองไทยดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นั่นแหละค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวไว้วันนี้เนี่ยมา สั้นๆ แค่นี้ก่อนละกันเนาะไม่สั้นแล้วนะนี่มัน10 นาทีแล้วเนาะถ้าคุณแม่ไม่ตัดคลิปนะคะ ก็ถ้าอัปโหลดเลยเนี่ยก็10กว่านาทีแล้วนะคะ ก็โอเคค่ะยังไงเดี๋ยวคุณแม่จะเดินชมรอบๆนี้ก่อนละกันเนาะไม่ได้รอบเขื่อนวันนี้เดินเข้าป่าสนนะคะ ป่าสนทางด้านเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูทางด้านนู้นนะคะพ่อกับลูกเขาไปถึงนู้นแล้วไปถึงไหนไกลแล้ววันนี้ลมมันแรงเนาะคุณแม่ก็เลย อันนี้ยังอยู่อยู่เลยนะคะ ไออะไรอะสรุปแล้วยังไม่หายเลยนะคะ ไอฝ้าแดดตอนช่วงหน้า summer ที่ผ่านมาที่คุณแม่ไปทำงานเนาะ ที่โรงเรียนนะคะค่ะดูเนี่ยไม่หายเลยไม่แน่ใจว่าจะหายหรือเปล่าสงสัยต้องทำเลเซอร์นะคะเปิดตานิดนึงให้เพื่อนๆชม <laughs> หายไปนานแก่ขึ้นเลยนะคะ เพราะว่าเครียดเนาะเพื่อนๆค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนค่ะยังไงก็วันนี้ก็ขอตัวก่อนแล้วกันนะคะบ๊ายบายนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆเนี่ย ติดตามชมรับชมคุณแม่ไหมในอังกฤษด้วยแล้วกันเนาะค่ะ อาจจะหายไปบ้างก็นะ ตามสภาพอะค่ะ ทุกคนค่ะบ๊ายบายนะคะ ยังไงก็take care ดูแลสุขภาพนะคะบ๊ายบายค่ะ